แต่ทั้งนั้นทั้งนี้แล้วเนี่ยพอเราเริ่มเข้าแบบวัย 40 ถ้าเรารู้ว่าเอ้ยประจำเดือนเราเริ่มมาสั้นลงนะ ในแต่ละรอบเดือนอะไรเงี้ยการปรับเรื่องของอาหารการกิน กิน low carb กิน good fat ลดอาหารที่แบบมันทำให้เกิดการอักเสบ การออกกำลังกายอันนี้สำคัญมาก เป็นอีกอันหนึ่งที่แบบห้ามขาดเลยนะพวกเรานะ เรื่องของการออกกำลังกายนะ งดเรื่องของ processed food ทานไขมันดี กิน low carb good fat แล้วก็ที่สำคัญก็คือกินโปรตีนให้พอ สวัสดีค่ะทุกคน วิตามินที่ควรทานเมื่อใกล้วัยทองนะ อันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของวิตามินเกลือแร่ก่อน 3 ตัวเน้นๆที่ขาดไม่ได้ ตัวแรกคือแมกนีเซียม ตัวแมกนีเซียมเนี่ยมันมีความสำคัญต่อในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ระดับฮอร์โมนของผู้หญิงมากๆเลยนะ เพราะว่าคือเอาจริงๆแล้วตัวเนี้ยปกติแล้วบทบาทของแมกนีเซียมเนี่ยนะมันช่วยร่างกายเยอะมากนะตั้งแต่ในเรื่องของระบบประสาท ช่วยให้เรานอนสบายขึ้นป้องกันในเรื่องของการปวดหัวไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยนะช่วยในเรื่องของการสร้างกระดูก support ไทรอยด์ฮอร์โมนแล้วก็ช่วยในเรื่องของเอสโตรเจนนะคะให้มันมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เหมาะสมนะแล้วก็ให้พลังงานกับไมโตคอนเดรียแล้วก็ป้องกันในเรื่องของระบบอักเสบต่างๆ ทั้งหลายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นปกติโดยลำพังแล้วเนี่ยแมกนีเซียมก็คือสำคัญมากๆอยู่แล้วนะทั้งในเรื่องของการลดภาวะดื้ออินซูลินแล้วก็ป้องกันเรื่องโรคหัวใจด้วยนะคะเราเคยคุยกันแล้วว่าอย่างตัวแมกนีเซียมเนี่ยนะควรที่จะทานอย่างน้อยวันละ 300 ถึง 600 มิลลิกรัมนะคะขึ้นอยู่กับว่าผู้หญิงผู้ชายนะเพราะผู้หญิงก็วันละ 300 มิลลิกรัมผู้ชายก็วันละ 600 มิลลิกรัมได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวที่ 2 ก็คือ zinc สังกะสีนะคะโอ้ตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยแล้วแบบหลายคนก็จะสังเกตว่าเอ้ยเวลาหมอศรินไลฟ์ทุกทีเนี่ยก็คือจะแบบพูดถึง zinc บ่อยมาก เพราะว่ามันสำคัญทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ลดอาการก่อนวัยทองและอาการวัยทอง เพราะตัวนี้เนี่ยมันจะปรับสมดุลความเครียดของร่างกายคือเอาง่ายๆว่าไปปรับสมดุลคอร์ติซอลฮอร์โมนเนี่ยให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการปรับเรื่องสภาวะอารมณ์เพราะฉะนั้นใครที่แบบอารมณ์สวิงเธอจัด zinc ไปเลยจ้ะกินสังกะสีนะจ๊ะแล้วก็ลดในเรื่องของกระบวนการอักเสบต่างๆนะคะลดอาการปวดระหว่างมีรอบเดือนด้วย แล้วที่สำคัญก็คือสิ่งที่หลายๆคนกังวลก็คือว่าพอฮอร์โมนมันเปลี่ยนอะผมมันเริ่มร่วงผมมันเริ่มบางแล้วก็มีในลักษณะของแบบช่องคลอดแห้ง ผิวก็แห้งด้วยนะคือการที่มีปัญหาพวกนี้มันต้องใช้สังกะสีนะในการที่จะเข้าไปปรับสมดุลของร่างกาย ถ้าขาดสังกะสีจะยิ่งทำให้อาการวัยทองเกี่ยวกับเรื่องผิวเรื่องผมเรื่องช่องคลอดแห้งเนี่ยมันเป็นมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องทาน zinc เพิ่มและทานเท่าไหร่ดี zinc เนี่ยในผู้หญิงนะคะก็แนะนำว่าควรจะทานประมาณ 30-50 มิลลิกรัมต่อวัน ก็ทานไปพร้อมอาหารนะคะ อาจจะเป็นรูปแบบของ zinc picolinate อันนี้จะช่วยในเรื่องของการดูดซึมได้ดีนะคะ ควรกินไปพร้อมกับอาหารนะคะ แต่ถ้าใครที่เผลอไปกิน zinc ตอนท้องว่าง จะแบบอ้วกนะมันจะคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ต้องกินไปพร้อมอาหารนะ30-50 มิลลิกรัมก็ได้ แล้วก็ตัว zinc เนี่ยนะคะ ข้อดีก็คือมันจะมาเป็นในลักษณะของแคปซูล เพราะฉะนั้นมันก็จะกินง่ายกว่าแมกนีเซียม ส่วนของผู้ชายต่อให้ไม่เข้าสู่วัยทองก็เถอะนะ ผู้ชายถ้าเป็นโดสที่ควรที่จะทานนะเพื่อป้องกันในเรื่องของฮอร์โมนเสียสมดุลหรือเรื่องอื่นๆก็ตามเนี่ยนะ ผู้ชายเขาจะทานวันละ 100 มิลลิกรัม ก็คือคูณ 2 ของผู้หญิงนะคะ ตัวที่ 3 นะคะก็คือแร่ธาตุไอโอดีน มันสำคัญกับในวัยก่อนหมดประจำเดือนนะงั้นการที่กินไอโอดีนเพียงพอเนี่ยมันจะสำคัญต่อในเรื่องของระบบภูมิต้านทาน สายตา สมองนะในเรื่องของเต้านมรังไข่ของเราด้วยนะคะ แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าการกินไอโอดีนเนี่ยนะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องแบบกินไอโอดีนเสริมไปเยอะ เพราะถ้ากินเยอะมันก็เกิดเป็นพิษได้ ก็เลยจะแนะนำว่าไอโอดีนเนี่ยอาจจะทานได้จากในกลุ่มของอาหารทะเล แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบอย่างในเมืองนอกเขาก็อาจจะมีไอโอดีนหยดเป็นในรูปแบบของไมโครกรัม คือมันน้อยมากเลยนะ อาจจะวันหนึ่งประมาณ 250-300 ไมโครกรัมต่อวันนะคะ อันนี้ก็คือเป็น 3 อันแรกที่แบบหมอศรินหยิบมาให้ฟังก่อนเลยนะ แมกนีเซียม zinc แล้วก็ไอโอดีนนะคะ เราอาจจะทานในรูปแบบของธรรมชาติอะอย่างถ้าเป็น zinc เนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มหอยนางรมหรือว่าเป็นในรูปถั่วต่างๆ อย่าง Brazil nut มีซีลีเนียมเนาะแมกนีเซียมก็จะมีในผักใบเขียวเขียวเข้มๆเลยอย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในแบบในกลุ่มของอาหารธรรมชาติ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้แล้วเนี่ยพอเราเริ่มเข้าแบบวัย 40 ถ้าเรารู้ว่าเอ้ยประจำเดือนเราเริ่มมาสั้นลงนะ ในแต่ละรอบเดือนอะไรเงี้ยการปรับเรื่องของอาหารการกิน กิน low carb กิน good fat ลดอาหารที่แบบมันทำให้เกิดการอักเสบ การออกกำลังกายอันนี้สำคัญมาก เป็นอีกอันนึงที่แบบห้ามขาดเลยนะพวกเรานะ เรื่องของการออกกำลังกายนะ งดเรื่องของ processed food ทานไขมันดี กิน low carb good fat แล้วก็ที่สำคัญก็คือกินโปรตีนให้พอ โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารแล้วก็วันพฤหัสนะคะ วันนี้หมอศรินไปก่อนนะคะ บ๊ายบายทุกคน